คนล้มเลิกกับคนสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายต่างกันอย่างไร ในธุรกิจเครือข่าย ความแตกต่างระหว่างคนที่ล้มเลิกกับคนที่สำเร็จไม่ใช่ที่ตำแหน่ง แต่มันอยู่ที่วิธีคิดและการลงมือทำนี่คือความต่างระหว่างคนล้มเลิกกับคนสำเร็จ 1. การเริ่มต้น คนล้มเลิกเดี๋ยวพร้อมก่อนค่อยเริ่ม คนสำเร็จเริ่มก่อนค่อยเรียนรู้ไป 2. การชวนคน คนล้มเลิก กลัวโดนปฏิเสธ เลยไม่ชวนใคร คนสำเร็จเข้าใจว่าการปฏิเสธคือขั้นตอน ยิ่งชวนเยอะ ยิ่งเข้าใกล้ทีมในฝัน 3. การเรียนรู้ คนล้มเลิกไม่เคยเข้าร่วมอบรม เพราะคิดว่าเสียเวลา คนสำเร็จทุกครั้งที่มีโอกาสเรียนรู้ คือตั๋วไปสู่รายได้ที่มากขึ้น 4. การเจอปัญหา คนล้มเลิก ระบบไม่ดี สินค้าแพง คนไม่สนใจ คนสำเร็จปัญหาคือครู ยิ่งแก้ได้เร็ว ทีมก็เติบโตเร็ว ในธุรกิจเครือข่าย คุณอาจไม่ต้องเก่งที่สุด แต่คุณต้องคิดและทำแบบคนสำเร็จ ความสำเร็จเริ่มจากวิธีคิดของคุณ คิดจะสำเร็จหรือล้มเลิก